สวัสดีค่ะ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณธุรกิจยอดสะสม เก้า เดือน ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามตัวชี้วัดร้อยละหนึ่งเมื่อเทียบกับปีก่อน สหกรณ์มียอดสะสมคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสองหนึ่ง กลุ่มเกษตรกรมียอดสะสมคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์สาม การติดตามงบทดลองประจำเดือนที่ยังไม่มีการรายงานรายละเอียดแต่ละพื้นที่ดังนี้ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง จำนวน สาม แห่ง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สาม จำนวน สี่ แห่ง และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ จำนวน สอง แห่ง การติดตามงานที่เกี่ยวข้อง การเบิกจ่ายงบเงินอุดหนุนของกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อจัดซื้อเครื่องบรรจุนมชนิดถุงพร้อมติดตั้ง กำลังการผลิตไม่น้อยกว่า สองพันสองร้อย ถุงต่อชั่วโมง จำนวน หนึ่ง เครื่อง ปัจจุบันสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรีดำเนินการโอนงบประมาณตามวงเงินการจัดซื้อให้กับสหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัดเพื่อดำเนินการสั่งซื้อ โดยคาดว่าจะสั่งซื้อและติดตั้งเครื่องบรรจุนมแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการแปรรูปสินค้าเกษตร ซึ่งได้รับงบประมาณการจัดสรรเพิ่มเติมจำนวน หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท ให้แก่สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด เพื่อใช้ในการจัดอบรมพัฒนาบรรจุภัณฑ์นมพาสเจอไรซ์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าให้ตรงความต้องการของตลาด โดยกำหนดจัดอบรมในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การติดตามงานนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามข้อสั่งการของรัฐมนตรี เรื่องการตรวจสอบปริมาณยางพาราของสหกรณ์ตามนโยบายในการป้องกันและปราบปรามการลักลอบการนำเข้าสินค้าเถื่อนทุกประเภท โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มีคำสั่งให้เข้าตรวจสอบปริมาณยางพาราของสถาบันเกษตรกร ซึ่งจังหวัดชลบุรีมีเป้าหมายจำนวน สอง แห่งได้แก่ สหกรณ์กองทุนสวนยางอำเภอบ่อทองจำกัด โดยเข้าตรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัด เข้าตรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผลการตรวจสอบพบว่า สหกรณ์กองทุนสวนยางอำเภอบ่อทองจำกัด มีผลการรวบรวมยางทุกชนิดที่จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสอง ตัน คิดเป็นมูลค่า หกร้อยหกสิบหก ล้านบาทเศษ สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านเขาซกจำกัด มีผลการรวบรวมยางทุกชนิดที่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าห้า ตัน คิดเป็นมูลค่า แปดสิบเก้า ล้านบาทเศษ โครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห หกสิบแปด โดยการสนับสนุนค่าปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรในราคาไม่เกินไร่ละ ห้าร้อย บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ เพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลผลิตข้าว ระยะเวลาการดำเนินโครงการตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เชิญชวนสถาบันเกษตรกรเป็นจุดกระจายปุ๋ยให้แก่เกษตรกรในแต่ละจังหวัดเพื่อเตรียมความพร้อม ทั้งนี้จังหวัดชลบุรีได้มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการจำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสชลบุรีจำกัด แผนงานโครงการกิจกรรมที่จะดำเนินการ หนึ่ง การเข้าร่วมเป็นวิทยากร ตามโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม จำนวน ห้า ครั้ง สอง เข้าร่วมโครงการสนับสนุนการฝึกระดมสรรพกำลังเพื่อการทหาร ตามแผนเตรียมความพร้อมแห่งชาติ และแผนบริหารวิกฤตการณ์ และแผนผนึกกำลังของทรัพยากรเพื่อป้องกันประเทศ โดยจังหวัดชลบุรีกำหนดจัดระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้โครงการได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารเพื่อใช้ในการฝึกจากสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสชลบุรีจำกัดจำนวน สองหมื่น บาท สาม โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกรหลักสูตร ยกระดับสินค้าสู่มาตรฐานเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแก่การผลิต โดยมีเป้าหมายคือ สมาชิกสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอบ่อทองคทชจำกัด จำนวน สามสิบห้า ราย โดยจัดอบรมระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะดำเนินการส่งเสริมอาชีพการทำสเปรย์สมุนไพรกระดูกไก่ดำและสารสกัดสมุนไพรย่านาง เพื่อให้มีรายได้ต่อไป สี่ การประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดชลบุรี คทชจังหวัดชลบุรี คณะทำงานด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดครั้งที่สี่ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของหน่วยงานในคณะทำงาน ห้า โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน กำหนดจัดอบรมในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีเป้าหมายคือสมาชิกสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่คทชจำกัดจำนวน สิบห้า ราย โดยเป็นการจัดอบรมและออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับสินค้าให้ได้มาตรฐานในผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์